ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปล Manhua Lover ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามหลายๆเรื่องเลย ไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย วันนี้รู้เกินไม่เพียงแต่มาตรวจสุขภาพเป็นเพื่อนฉัน แถมยังมาทำอาหารกลางวันให้พวกเราอีก เด็กดีจริงๆเลย คุณปู่เกรงใจกันเกินไปแล้วค่ะ นี่เป็นสิ่งที่ฉันควรทำค่ะ โอ้ยสมองฉัน ตอนกลางวันฉันนัดกับเหล่าเติ้งไว้ ลืมบอกพวกเธอเลย เหล่าเติ้งมาพอดีเลย ที่บ้านมีคนที่นายต้องเจอด้วยนะ ฮะ ใครกันที่นายให้ความสำคัญขนาดนี้ ฉันต้องรีบไปดูแล้วล่ะ มานี่รู้เกอเจอกับคุณปู่เติ้งหน่อย เขาเป็นเพื่อนรักฉันมาหลายปีเชียวล่ะ สวัสดีค่ะ คุณปู่เติ้ง เหล่าเติ้ง นี่คือแฟนสาวของไอเด็กหน้าเหม็นของฉัน แล้วก็เป็นหลานสะใภ้ในอนาคต นี่คุณปู่เป็นโรคขี้อวด เวลามีความสุขตลอดเลย เยี่ยม เยี่ยมมาก ในที่สุดเด็กน้อยของนายก็มีที่พึ่งทางใจสักที <laughs> หืม ทำไมหรอคะ เธอจะตามตาเฒ่าสองคนนี้ไปทำไม เธอได้หมากรุกไปหรือไง ไม่ค่ะ เธอไม่ต้องตามไปหรอก เขาเจอกันทีไรก็เล่นแต่หมากรุก ไม่น่าสนุกหรอก งานพวกเรา หลายครั้งที่ทำตัวใกล้ชิดกัน ทำไมฉันยังรู้สึกว่ายังปรับตัวไม่ค่อยได้เลยแฮะ เธอบอกว่าจะทำอาหารให้คุณปู่ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันพาเธอไปห้องครัว แล้วก็เป็นลูกมือให้เธอด้วยแล้วกัน คุณทำอาหารเป็นด้วยเหรอ คุณชายแห่งตระกูลเจียที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จะเข้าครัวมาเป็นลูกมือให้ฉันเนี่ยนะ ฉันไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม ทำไม มีอะไรผิดปกติเหรอ ยายเด็กนี่อึ้งขนาดนี้ นี่ชักจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องโชว์ฝีมือให้ดูซะหน่อยแล้ว คุณผู้ชายมาได้ยังไงครับเนี่ย นี่คุณชายเฟิงเชียวนะ ครั้งแรกเลยที่เหยียบเข้ามาในห้องครัว ไม่มีไร พวกนายออกไปเถอะ เธอจะทำเมนูอะไร นี่ คุณไม่ปล่อย แล้วฉันจะทำอาหารได้ยังไง งั้นฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ <laughs> ผ้ากันเปื้อนสีชมพูลายแมว ใส่บนตัวของเฟิงห่าวเจีย รู้สึกเขาน่าเอ็นดูอย่างบอกไม่ถูกแฮะ ทำไมเหรอ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่ะ พวกเราเริ่มกันเถอะ นี่คุณตอกไข่เป็นไหม เป็นสิ ตอกไข่ฟังดูง่ายมาก ถ้าบอกว่าทำไม่เป็น เธอคงดูถูกฉันเอาได้แน่ๆ ฉันจำได้ว่ารายการทำอาหารก็ทำแบบนี้นะ ฉันไม่ดีเอง ลืมบอกคุณไปเลย ไข่สดๆ ไม่ต้องใช้แรงเยอะมากก็ได้ แล้วทำไมเพิ่งมาบอกล่ะ นี่ถูกยายเด็กนี่หัวเราะเยาะงั้นเหรอ พูดประชดฉันเหรอ ประชดอะไรกัน ฮึ ดื้อจริงๆเลยนะ เราเสียเวลามากแล้ว รีบตอกไข่เร็ว คุณปู่เฟิงก็ไม่อยู่ตรงนี้ซะหน่อย เขาจะทำตัวอ่อนโยนแบบนี้ทำไมกันเนี่ย หูแดงเหมือนกระต่ายน้อยเชียว น่ารักจริงๆ พอหรือยัง แบบนี้สิ ถึงจะกอบกู้หน้าคืนมาได้บ้าง พอแล้วล่ะค่ะ คุณพักได้ น้ำเสียงนี้คือรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ช่วยไม่ได้สินะ ไม่ ฉันไม่ไป เฟิงห่าวเจียนี่กำลังจะลงมือทำอาหารเองเลยเหรอ เขาดูไม่ได้เป็นคนที่ถูกเอาอกเอาใจแบบเด็กบ้านรวยเลยแม้แต่น้อย มันผูกแน่นไป ช่วยฉันถอดออกหน่อยค่ะ แผ่นหลังนี้บอบบางมากจริงๆ แก้มันเรียบร้อยแล้ว คราวหน้าอย่าผูกเงื่อนตายอีกล่ะ คราวหน้า ไม่นึกเลยว่าเด็กอย่างจี้หรูเกอจะทำอาหารเยอะแยะเต็มโต๊ะได้ขนาดนี้ ทำเก่งกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย เหล่าเติ้ง ชิมอาหารที่หรูเกอทำสิ เด็กสาวคนนี้อายุไม่เยอะ แต่ฝีมือการทำกับข้าวไม่เลวจริงๆ เหล่าเฟิง ฝีมือการทำอาหารของหรูเกอออกไปเปิดร้านอาหารได้เลยนะเนี่ย คุณปู่เติ้ง ชมกันเกินไปแล้วค่ะ มีแต่อาหารบ้านๆธรรมดาเองค่ะ จริงๆหลานชายตัวดีฉันก็ทำได้นะ แต่ไม่อร่อยเท่าเธอแน่ๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีผู้หญิงแบบรู้เกินมาชอบหลาน วันๆเอาแต่ทำหน้าเดียวตลอด ฉันละเกียจจริงๆ เป็นพรหมลิขิตของพวกเขาแหละนะ อาจเป็นไปได้ว่าเจ้าหลานตัวดีไม่ยอมหาคู่สักที อาจเป็นเพราะกำลังรอยายหนูรู้เกออยู่ก็ได้นะ ใช่ จะว่าไปแล้ว เขาก็เข้าเลข3แล้วเพิ่งจะมีความรักครั้งแรก ไม่ง่ายเลยจริงๆ อะไรนะ เฟิงห่าวเจียไม่เคยมีความรักมาก่อนเลย นี่ฉันเลยเป็นรักแรกของเขา ทำไมเหรอ ไม่มี นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่กันเนี่ย ฉันกับเฟิงห่าวเจียไม่ได้มีความสัมพันธ์เป็นคู่รักกันจริงๆสักหน่อย จะนับว่าเป็นรักแรกของเฟิงห่าวเจียได้ยังไง เฟิงห่าวเจียไม่เคยหาแฟนมาก่อน ก็เหมือนจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันนี่นา ฉันจะตื่นเต้นไปเพื่ออะไรกันเล่า กินเยอะๆหน่อยนะ เธอผอมเกินไปแล้ว ขอบใจนะ เอานมมะละกอมาให้คุณหนูจี้1แก้ว ได้ครับ สายตาของเขาเมื่อกี้กำลังมองไปที่ไหนกันนะ หรืออยากแอบบอกฉันว่า หน้าอกฉันแบนเหรอ อาเจีย นี่หมายความว่าไง จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้แบนขนาดนั้นซะหน่อย ฉันซ่อนรูปนะ เด็กดี ทานให้อร่อยนะ เยเด็กคนนี้ไม่พูดสักแอะกลับทำคิ้วยุ่งอยู่นั่น เรื่องระหว่างเด็กๆก็งี้แหละ แต่พวกเรามองแล้วน่ะขำซะงั้น <laughs> เฟิงห่าวเจียนี่จริงๆเลย ทำไมถึงพูดเรื่องพวกนี้ต่อหน้าผู้ใหญ่กัน คุณปู่ท่าทางจะชอบเธอมากนะ คืนนี้เธอนอนค้างที่นี่เลยดีไหมล่ะ หวังว่าเธอจะไม่รังเกียจนะ นอนแล้วเหรอ สงสัยวันนี้คงจะเหนื่อยมากสินะ พิงโต๊ะจะหลับสบายได้ยังไง นี่เธอกำลังคิดว่าฉันเป็นที่นอนซะแล้ว ยายเด็กคนนี้น่าจะนอนหลับลึกมาก คงไม่รู้หรอก ง่วงจัง เพราะเขาเลย อยู่ๆตัวฉันก็ไปนอนอยู่บนเตียงเดียวกันกับเฟิงห่าวเจีย เอาสลับต่อไม่สนิทเลย กว่าจะถึงมหาลัยก็อีกสักพักเลย เธอนอนอีกแป๊บก็ได้ ไม่อะ ฉันไม่ง่วง 10 นาทีต่อมา เธอเนี่ยนะ ชอบฝืนจริงๆเลย ซบเราดีกว่า นอนแบบนี้ เธออาจนอนไม่ค่อยสบาย ถึงแล้วครับ คุณผู้ชาย ลูเกอร์ ตื่นได้แล้ว ถึงมหาลัยเธอแล้วล่ะ คือว่าฉัน ทำไมฉันถึงนอนในอ้อมกอดของเขาได้กันนะ เธอนอนแล้วขยับตัวมาที่หน้าอกฉัน ฉันไม่รู้จะผลักออกยังไง ก็เลยกลายเป็นแบบนี้น่ะ คุณผู้ชาย ช่วยพูดอะไรให้ตรงกับใจด้วยไหม คือว่าฉันนอนเลยไม่รู้ตัว ขอโทษนะคะ ล่วงเกินคุณซะแล้ว ล่วงเกินฉัน ยายเด็กคนนี้สรรหาคำมาจริงๆ ไม่เคยมีใครอยู่ในอ้อมแขนฉันมาก่อนเลย แต่เธอนี่เป็นครั้งที่3แล้วนะ ครั้งที่3เหรอ ฉันจำได้ว่าครั้งแรกคือคืนนั้นที่เขาช่วยฉัน ครั้งที่2ก็เขากอดตอนฉันหลับ ฉันเมา ครั้งนั้นมันช่วยไม่ได้นี่นา งั้นครั้งที่2คุณมากอดฉันตอนหลับ โดยฉันไม่ได้ยินยอมจากฉันเลย เจ้ากันกับรอบนี้แล้วกันนะ งั้นก็ได้ เอาตัวรอดเก่งจริงๆ ฉันไปก่อนล่ะ รูเกอร์ เธอรีบเข้าไปที่เว็บของมหาลัยเลย ทำไมหรอ ยายสารเลวหลินอีอีนั่น กลายเป็นคนบริสุทธิ์ไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันได้ที่เพจ Manhua Lover แปลลิงก์ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามหลายๆเรื่องเลย ไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ